นี่นะครับ ดีมากนะครับ วิธีการนี้ครับ โดยที่เราไม่ต้องไปแกะเปลือกนะครับ นี่ครับ ถ้าเรามัวแต่แกะเปลือกครับ เสียเวลานะครับ เราใช้วิธีนี้เลยนะครับ เยี่ยมมากนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับ ก็หลายๆท่านมีปัญหาครับ เมื่อซื้อส้มลักษณะแบบนี้มานะครับ ก็จะมีปัญหาตอนที่เราจะ ปอกเปลือกนะครับ หรือแกะเปลือกนะครับ ก็จะมีปัญหานะครับ คลิปนี้ผมก็จะมานำเสนอวิธีการเราจะทานส้มยังไง ง่ายๆครับ โดยที่ ไม่ต้องไปมัวแกะเปลือกให้เสียเวลาครับ นี่แหละครับวิธีการนะครับ เราก็จะ นำมีดมานะครับ ผ่าครึ่งไปเลยนะครับ ครับเมื่อผ่ามาได้ลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ทำการ บีบครึ่งแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับก็จะเห็นว่านะครับ เราก็ ทานแบบง่ายดายนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไป แกะเปลือกส้มนะครับ นี่ครับดีมากนะครับ วิธีการนี้นะครับนี่เลยครับ ก็เหมาะสำหรับ วิธีการทำเอาไปถวาย พระภิกษุสงฆ์นะครับ นี่ครับ นี่ครับ แค่นี้นะครับก็เรียบร้อยนะครับ ง่ายๆนะครับ ถ้ามัวเราไปแกะอยู่นะครับ ก็จะทำให้ เสียเวลานะครับ แล้วก็แกะเปลือกยากนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับ จะมีประโยชน์ต่อหลายๆท่านนะครับ ถ้าชอบก็กดติดตามครับ กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่า สวัสดีครับ